นี่อย่าบอกนะว่าเธอมองฉันเป็นหนูท่อหรือยังไง
ก็ใช่ ถ้าเธอไม่รีบออกไปตอนนี้ ฉันไม่รับประกันหรอกนะว่าเธอ
ประกาศประกาศ ในซุ้มห้องดี หากมีนักเรียนคนใดสนใจโปรโมชั่นต่อไปนี้ ไปใช้ได้นะครับ โปรโมชั่นโปรโมชั่นมีอยู่ว่า หากซื้อคุกกี้ครบ ร้อยยี่สิบ ชิ้น
อืม
จะได้รับเสียงเหมียวจากอามิยะหนึ่งครั้งครับ
คุกกี้ อืม
อืม
ถ้าเธอไม่รีบออกไปตอนนี้
ย้ำอีกครั้งโปรโมชั่นพิเศษจากซุ้มดี
เอ๊ะ
หากซื้อคุกกี้ครบ ร้อยยี่สิบ ชิ้น จะได้รับเสียงเหมียวเหมียวจากอามิยะ
ถ้าเธอไม่รีบออกไปตอนนี้ ฉันไม่รับประกันกับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ก็แล้วกันนะ
รับประกันนี่คือหมายถึงยังไง
อาจจะเป็นเหมือนพ่อแม่ของเธอก็
ฮะ